ก็มาเจอผมอีกแล้วนะครับกับเกม No More Room in Hell นะครับ เป็นเกมเล่นฟรีใน Steam นะครับ แนวซอมบี้เนาะก็ถ้าใครชอบเกมแนวแบบซอมบี้อะ Left 4 Dead แต่นี่เล่นฟรีนะ คือเป็นเกมที่เล่นฟรีนะครับ อันนี้มันกำลังจะเปลี่ยนเลเวลนะครับ เปลี่ยนระดับความยากนะครับ ก็คือเป็นเกมซอมบี้เล่นฟรีนั่นแหละ เหมาะสำหรับเอาไว้เล่นกับเพื่อนนะครับ แต่ก็ตอนนี้เนี่ยก็ยังมีคนเล่นอยู่นะครับ ในเซิร์ฟออนไลน์เนาะนะฮะคือทำเกมออกมาได้ดีนะ ผมว่ามันก็ยังแบบไม่เก่าสำหรับในปี 2023 โอเค จอยเกม โอเคนะครับ มาละ เก็บของยังไงเนี่ย โอเค เปิดไฟฉายยังไงวะ อ้าว เฮ้ย เปิดไฟฉายยังไงอะไม่รู้เรื่องนะครับ เปิดไฟฉายยังไงก็ไม่รู้ นี่นะครับ ไม่เป็นไร อ้าว ไอ้นี่ได้ปืนแล้วเหรอ อะไรอะ
Didn't your mom ever teach you to eat?
ยิงอะไรของมันวะน่ะ
You
โอเคนะครับ
like you need a cough drop.
ยังโอเคนะ ผมว่าเป็นเกมที่ยังโอเคอยู่
In hell.
เจอซอมบี้นะครับ เจอซอมบี้แล้ว
Room in your
อ้าว สังงั้นอะอะไรวะ โอเค อ๋อ แต่กี้มันรอโหลดอยู่ ก็ว่าเก็บไปก่อนนะครับ เก็บให้หมด เฮ้ย เก็บอาวุธปืนมา เก็บขวานมานะครับ โอเค go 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 เกมนี้เขาไม่นิยมพูดกันเหรอวะเนี่ย โอเคนะครับ ไม่มีปืนให้เราเก็บเลย อันนี้อะไรเนี่ย ถังน้ำมันเหรอ อ๋อ แอมโม โอเคนะครับ ไป เปิดไฟฉาย เปิดไงวะเนี่ย ใครรู้วิธีเปิดไฟฉายบอกผมด้วยนะ โอเคนะครับ ซอมบี้มาแล้ว โอเค เฮ้ย เอื้อเอ้ย อย่าให้มันต่อย เชียร์แล้ว มันต่อยแล้ว อ้าวทำไมอะเฮ้ย ก็ แล้วทำไมมัน เอ้า อะไรอะตะกี้ตัวเราเคลื่อนที่ไม่ได้นะครับ ตายเฉยเลยอะอะไรวะ ตายเฉยเลยอะตะกี้มันติดอะจะเกิดใหม่ได้ไหมเนี่ย มันเหมือน Left 4 Dead หรือเปล่าเนี่ย จริงๆ เกมนี้คือมันสมจริงมากนะครับ ผมว่ามันไม่เหมือน Left 4 Dead เนาะ ตรงที่ว่าถ้า Left 4 Dead เนี่ย การเคลื่อนไหวจะดูลื่นไหลกว่า แล้วก็ชุบชีวิตได้นะครับ แต่ไม่รู้ว่าอันนี้จะชุบชีวิตได้ไหมนะ Left 4 Dead คือถ้าเล่นไปแล้วมันจะมีประตูที่มี player โดนขังอยู่นะ ก็ดูเขาเล่นไปก่อนแล้วกันนะครับ โอ้โห ไม่มีการพูดคุยกันเลยห้องนี้นะครับ โอเคนะครับ เพื่อนเราจะผ่านไปได้หรือเปล่านะครับฝูงซอมบี้เยอะมาก อ้าว ไอ้นี่ก็เกิดมาไม่เดิน ในห้องตอนนี้มีประมาณโอ้ 7-8 คนนะ โอ้ ผมตายเลยคนแรกนะครับ จะผ่านไปได้ไหมนะครับ เพื่อนเราดูดิ ผมว่าไม่น่ารอดอะไม่น่ารอด เอ้ย น่าจะรอดอยู่ แต่ตะกี้ก็เราตีแล้วมันเหมือนเราเคลื่อนที่ไม่ได้อะผมขยับไม่ได้นะ ผมก็เลยโดนซอมบี้ตบตายเลยอะ โอเคนะฮะ แหมเพื่อนเขาไปไหนถึงไหนแล้วน้อง โอ้โห เอื้อ อ๋อ จะมีภารกิจให้ทำเรื่อยๆนะครับ โอเค ก็จะมีภารกิจให้ทำเรื่อยๆ เพื่อนเราเข้ามาแล้ว มาปุ๊บตายเฉยนะ อันนี้น่าใช้ Source Engine ทำนะผมเดา เพราะว่าคล้ายๆกับ Half-Life เลยใช่ละ เป็น Source Engine แน่ๆเลย โอเคนะครับ ก็เป็นการ co-op เนาะ ก็ใครที่ชอบเกมนี้ก็โหลดมาเล่นได้นะครับ